السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติพระเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่รับชมทางบ้านทุกท่านนะครับรายการเตือนใจผู้ศรัทธาในวันนี้กลับมาพบกับพี่น้องโดยกับสาระที่จะเตือนใจของเราให้ได้อยู่ในความดีให้ได้มั่นคงอยู่ในความดีหัวข้อที่จะพูดในวันนี้ก็คือ มีมารยาทกับอัลลอฮ์ มีมารยาทกับอัลลอฮ์พี่น้องครับ ถ้าหากว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของมารยาท เราก็จะนึกถึงสิ่งที่เป็นการกระทำต่างๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นสายตาไม่ว่าจะเป็นท่าเดินไม่ว่าจะเป็นการนั่งการนอนการกระทำ เสียง รวมหมดทุกอย่าง มันจะเป็นสาขาแยกย่อยออกไปและรวมมาซึ่งเป็นมารยาทของเรา วันนี้เราเคยพูดใช่ไหมมองแบบนี้ไม่มีมารยาทพูดแบบนี้ไม่มีมารยาทเดินแบบนี้นั่งแบบนี้นอนแบบนี้เสียงแบบนี้ไม่มีมารยาท เพราะว่าอะไรเราต่างรู้ว่าอะไรควรปฏิบัติยังไงกับใครควรจะต้องมีมารยาทถ้าหากว่าผิดซึ่งมารยาทปุ๊บมันกลายเป็นข้อหน้าตำหนิในทันที มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวเราทั้งหมดนะครับคำว่ามารยาทสิ่งที่อยู่ในตัวเราและแสดงออกมา ให้เกิดความพึงพอใจและดีงามนั่นคือมารยาทพี่น้อง กับมนุษย์นี่คือมารยาทกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องใหญ่เลยพี่น้องครับฮุสนุลคุลุกการมีมารยาทที่ดี ซึ่งเป็นเป้าหมายหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงมาเพื่อที่จะทำให้มารยาทที่ดีงามนั้นสมบูรณ์ ให้มารยาทที่ดีงามนั้นสมบูรณ์หมายความหมายถึงอะไรมารยาทที่มนุษย์จะต้องปฏิบัติด้วยกันมารยาทต้องสมบูรณ์ มนุษย์จะไม่ละเมิดกันอีกแล้ว เพราะว่าการละเมิดกันไม่ใช่มารยาทที่ดี มนุษย์จะไม่กลด่ากันอีกแล้วเพราะว่าการกลด่ากันเป็นมารยาทที่ไม่ดี มนุษย์จะไม่ฆ่าฟันกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มารยาทที่ดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งรอซูลมาเพื่อการนี้แหละให้มนุษย์อยู่ในความดีทำให้มารยาทนั้นเกิดขึ้นกับตัวของมนุษย์ทุกคนมารยาทที่ดี ซึ่งแนวทางที่ดีที่สุดมารยาทที่ทำให้คนได้รับความดีมาพร้อมกับรอซูลก็คือกิตาบุลลอฮ์ ก็คืออัลกุรอาน และสิ่งสำคัญมากกว่ามารยาทที่มีต่อมนุษย์คือมารยาทต่ออัลลอฮ์ มารยาทต่อมนุษย์เราต้องมีมารยาทต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องทราบไหมว่าการที่เรานั้นมีมารยาทที่ดีงามนบีการันตีสิ่งใดไว้ให้กับเรา คนคนหนึ่งมีมารยาทที่ดีงาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตรียมบ้านในสวรรค์ให้ไว้แล้ว เตรียมบ้านในสวรรค์ให้ไว้เลยนบีการันตีให้กับคนมารยาทดี หะดีษนี้พี่น้องครับอ่านให้กับพี่น้องฟัง รายงานโดยท่านอบู อุมามะห์ กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าอานะซะอีมุนบิบัยติน ฉันนั้นรับประกันปราสาทหลังหนึ่ง ฟีรอบดินญันนะห์ ที่อยู่ลายล้อมรอบสวรรค์นบีประกันให้นะ ปราสาทหลังหนึ่งที่ตั้งของมันนั้นอยู่ลายล้อมรอบสวรรค์ลิมันตะรกันมีรออะวะอินกานะมุฮิกกอน ข้อแรก คนที่ละทิ้งอันมีรออะหมายถึงการโต้เถียง การโต้เถียง การโต้เถียงกับการแสดงเหตุผลคนละส่วนกัน เราต้องพิจารณาดูนะพี่น้องนะว่าวันนี้การพูดคุยการชี้แจงหรือการโต้เถียงมันมีข้อจำแนกระหว่างกัน การโต้เถียง คนที่โต้เถียงไม่ได้มุ่งเน้นความเข้าใจ คนที่โต้เถียงถ้าหากว่าวันนี้การพูดของเราหรือการพูดของใครเขาไม่ได้มุ่งเน้นความเข้าใจระหว่างกันและความดีที่ปลายทางนั่นคือการโต้เถียงแต่ถ้าหากว่าเป็นเหตุผลเป็นการชี้แจงเขาจะมุ่งเน้นสู่ความเข้าใจระหว่างกันก่อนแต่ถ้ายิ่งพูดยิ่งพูดกัน ไม่เข้าใจกันนั่นคือกำลังโต้เถียงละ เราต้องละทิ้งก่อน แล้วกลับมาคุยกันใหม่มาแสดงความคิดเห็นกันใหม่มาพูดตามความเข้าใจมุมมองของเรากันใหม่มุ่งสู่ความเข้าใจที่ตรงกัน และมุ่งสู่ความดีงามที่ดีกว่า ถ้าหากว่าการคุยมันมีสองสิ่งนี้เข้าใจกัน แล้วก็มีสิ่งดีที่ปลายทางอันนี้แหละไม่ใช่การโต้เถียงแต่ปรากฏว่า คุยไปก็ไม่ได้เข้าใจกัน คุยไปก็ไม่ได้มีอะไรดี นั่นคือการโต้เถียงมีแต่การเอาชนะมีแต่การโต้เถียงเพื่อกดอีกฝ่ายหนึ่งให้ผิดกดอีกฝ่ายหนึ่งให้ผิด ยกตัวเองให้ถูกอันนี้เขาเรียกว่าโต้เถียงเอาชนะกันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่ละทิ้งการโต้เถียงแบบนี้นะใครมาทำให้เราต้องโต้เถียงฉันไม่เอาแต่ถ้าคุยทำความเข้าใจฉันเอานบีบอกว่าฉันรับประกันปราสาทในสวรรค์ที่ตั้งของมันนั้นอยู่ลายล้อมรอบสวรรค์ฟีรอบดินญันนะห์ นบีรับประกันบ้านสามหลังในหะดีษนี้พี่น้องครับ มารยาทดีไหม คนที่ไม่โต้เถียงมารยาทดีพี่น้อง มีน้ำอดน้ำทนการซอบัตคือมารยาทที่ดีมากพี่น้องครับการซอบัตคือหนึ่งในมารยาทมีน้ำอดน้ำทน นะครับ สองเรามาดูกันให้กับใคร วะอินกานามุฮิกอนถึงเขาจะมีสิทธิ์ก็ตามโต้เถียงก็ได้ มีสิทธิ์มากเลย นะครับมีสิทธิ์มากกว่า ฉันจะโต้เถียงเขาก็ได้ ฉันมีสิทธิ์ทั้งในเรื่องของ คุณวุฒิฉันมีสิทธิ์ทั้งในเรื่องของวัยวุฒิฉันมีอายุมากกว่าเขาฉันมีตำแหน่งมากกว่าเขาฉันมีความรู้มากกว่าเขาแต่ว่าวันนี้ฉันไม่ขอโต้เถียง เพราะเห็นแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่จะชี้แจงดีๆคุยกันได้ นะครับ ข้อที่สอง วะบิบัยตินฟีวะซตินญันนะห์ และนบีรับประกันปราสาทอีกหลังหนึ่งที่ตั้งของมันนั้นอยู่อะไรฟีวะซตินญันนะห์ใจกลางสวรรค์เลย ลิมันตะรกัลกัดบะวะอินกานามาซิฮันแก่คนที่ละทิ้งการโกหก การโกหกถึงแม้จะเป็นการล้อเล่นก็ตาม สิ่งที่เขาจะพูดเขาจะพูดในสิ่งที่เป็นความจริงถ้าหากว่าเขาจะพูดอะไรเขาจะพิจารณาในคำพูดของเขาเสมอ การโกหกหลายๆครั้งพี่น้องครับมันมีสิ่งที่ เป็นเป้าหมายถ้าหากว่าวันนี้แม้กระทั่งในเรื่องของการโกหกเป้าหมายเพื่อการอะไรครับหยอกล้อนะครับโกหกหลอกให้ตลกแย่ยุนั่นยุนี่ให้ตลกโปกฮาพี่น้องเรื่องตลกยังโกหกได้เรื่องใหญ่กว่านี้ก็โกหกได้ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับเราท่านทั้งหลายต้องระมัดระวังแต่มันก็ยังมีนะพี่น้องนะการโกหกที่อิสลามผ่อนผันอนุญาตให้หนึ่ง โกหกให้คนคืนดีกัน โกหกไม่ต้องให้คนนั้นรบราฆ่าฟันกัน โกหก สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถโกหกได้ไม่ให้เกิดปัญหากัน นะครับไม่พูด นะครับการโกหกหมายความว่าอะไรเราไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดีแต่เราจะพูดในสิ่งที่ดี เราปิดในเรื่องที่ไม่ดีเราปิดในเรื่องที่มันไม่ดีต่อความรู้สึกในเรื่องอะไรต่ออะไร สิ่งเหล่านี้อนุโลมได้นะครับแต่ว่าวันนี้ถ้ามีอะไรที่จะต้องพูดให้พูดแบบถนอมน้ำใจกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นรายละเอียดที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ที่ทำให้คนนั้นอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข โกหกละทิ้งไม่เอาอัลลอฮ์ตาลานั้นจะอะไร ให้บ้านในสวรรค์ที่อยู่อะไรใจกลางสวรรค์ให้แก่เรา วะบิบัยตินฟีอาลันญันนะ หลังที่สาม ที่ตั้งของมันอยู่ที่ไหนฟีอาลันญันนะอยู่ในชั้นสูงของสวรรค์เลย แก่ใครครับลิมันฮาซุนะคูลูกูฮูแก่คนที่เขานั้นมีมารยาทที่ดีงาม นี่พี่น้องครับมีมารยาทกับอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับที่พำนักที่สูงสุดในสวรรค์พี่น้อง มารยาทดีต่อมนุษย์เราเข้าใจได้ แต่มารยาทต่ออัลลอฮ์ตาลาบางครั้งเราอย่าพลั้งเผลอ วันนี้ได้เวลาละหมาดแล้วพี่น้องครับเรายังปล่อยเวลาจนกระทั่งหมดเราไม่มีมารยาทต่ออัลลอฮ์ เราเสียมารยาทต่ออัลลอฮ์มานานแค่ไหนแล้ว วันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดสิ่งหนึ่งให้เกิดขึ้นในชีวิตเรากลด่ามัน เราเสียมารยาทกับอัลลอฮ์ไม่พอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์เสียมารยาทต่ออัลลอฮ์คนที่มารยาทดีต่ออัลลอฮ์คือพอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์เราดูสิสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดนะหมายความว่าอะไรพี่น้องหนึ่งเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นก็กำหนดของอัลลอฮ์เมื่อไม่เกิดขึ้นก็กำหนดของอัลลอฮ์ สองถูกต้องหรือผิด กำหนดของอัลลอฮ์ กำหนดของอัลลอฮ์แรกเป็นเรื่องกอดอกอดัรเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น พอใจในกอดอกอดัรการกำหนดของอัลลอฮ์อันใดมันจะเกิดอันใดมันไม่เกิดพอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์สองถูกต้องหรือผิดเราต้องพิจารณาดูด้วย หากว่าการกำหนดของอัลลอฮ์ในส่วนที่สองคือการกำหนดในหลักชะรีอะห์ในข้อบังคับใช้ในอิสลามถ้ามันถูกแต่ไม่ถูกใจเราก็ต้องพอใจ แต่ถ้ามันผิดแต่เรานั้นดันชอบเราก็ต้องถอน นี่คือการพอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าวันนี้เราไม่พอใจในการที่ทำไมอิสลามห้ามในการเป็นตุ๊ดเป็นกระเทย เราจะเป็น ก็ไม่ได้ต้องพอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าวันนี้เราไม่พอใจทำไมอิสลามให้มีภรรยาได้2 3 4เราไม่พอใจนั่นอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราก็ต้องพอใจไม่ใช่กำหนดว่าวันนี้อัลลอฮ์ทำไมเราวันนี้เรากินสุราไม่ได้ แต่เราอยากที่จะกินมันเราก็ต้องถอนตัว พอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์ทั้งในแง่ของกอดอกอดัร มันจะมีหรือไม่มีอันใดก็ตามอัลฮัมดุลิลละห์พอใจ สองกำหนดของอัลลอฮ์ที่อยู่ในชะรีอะห์เราต้องพอใจด้วยไม่งั้นเราจะได้ชื่อคำว่าเป็นมุสลิมได้อย่างไร ในหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนะ แท้จริงการทดสอบของการรางวัล ที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการทดสอบที่ใหญ่ยิ่ง แท้จริงการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการทดสอบที่ใหญ่ยิ่ง ดังนั้นใครก็ตาม เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาทรงรักเขาอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงทดสอบเขา ใครที่พึงใจฟะมันรอดียะฟะละฮุรริดอใครที่พึงใจอัลลอฮฺตะอาลาก็พอใจเขาอัลลอฮฺจะให้ยิ่งกว่าเดิมกำหนดของอัลลอฮฺอิบตาลาฮุมหมายความว่าอัลลอฮฺทดสอบด้วยนะ อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเขานบีพูดเฉพาะเจาะจงไปเลยในเรื่องของการทดสอบเพราะถ้าเรื่องดีไม่มีใครกลด่า ถ้าในเรื่องดีไม่มีใครโวยวายแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ผิดใจไม่ถูกใจจะมีเสียงโวยวายและกลด่า นี่แหละบททดสอบของผู้ศรัทธาฟะมันรอดียะใครที่พอใจกับอัลลอฮฺตะอาลาในการกำหนดของพระองค์ฟะละฮุรริดอสำหรับเขาคือความพอใจจากอัลลอฮฺตะอาลาความพอใจของอัลลอฮฺคืออะไรถ้าหากเป็นความเมตตาอัลลอฮฺก็จะให้ถ้าหากว่าเป็นการอภัยอัลลอฮฺก็จะให้ถ้าเป็นริสกีอัลลอฮฺก็จะให้เป็นความลำบากอัลลอฮฺก็จะช่วย และสุดท้ายคนที่พออัลลอฮฺตะอาลาพอใจสวรรค์คือบั้นปลายครับ ฟะวะมันซัคิตอฟะละฮุซัคตุส่วนใครที่ชิงชังโกรธเคือง อัลลอฮฺตะอาลาก็โกรธเคืองเขานบีจบหะดีษด้วยกับคำว่าวะมันซัคิตอฟะละฮุซัคตุใครที่ชิงชังโกรธเคืองอัลลอฮ์ก็โกรธเคืองเขาดังนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ตะอาลาให้เกิดอะไรหรือไม่เกิดอะไรอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์กำหนดอะไรถูกใจไม่ถูกใจอัลฮัมดุลิลลาห์ต่ออัตต่ออัลลอฮ์ และบ้านในสวรรค์ที่สูงสุดมันจะเป็นบ้านของคนที่ปฏิบัติอย่างที่สุด ไม่ใช่เรื่องง่ายในการมีมารยาทดีพี่น้องเพราะมารยาทดีหมายความว่าดีทั้งกับมนุษย์และดีทั้งกับอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมเราให้ได้อยู่ในปราสาทในสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นปราสาทในส่วนใดที่มันตั้งอยู่ก็ตามขออัลลอฮ์ให้เรานั้นเป็นชาวสวรรค์บรรจุคุณสมบัติแห่งชาวสวรรค์ไว้ในใจของเราโปรดบรรจุความพอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์ไว้ในใจของเราด้วยเถิดวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك.